ภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สักเกกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตลิเกวิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนะคหเนเกหะวัตถุมหิ เคเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยคะขันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา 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 สาธุนะโมตัสสะอัสสกะละคเยวตาคยนามะกายนาคายโยสัพพะวัฏฐายาวะจนังคันเต อัสสการโรเตยวสนาคียสกตะปัฏฐวาเตยวตังปรยนมัสสันทพุทธมาน วานอนทักตังปิตังกันตยโตโสอัสสการโรตังภควายโยทัสสะปถาวิยาวตัง นะมะสกาเวทยาวตาปรัตตังนังคันติยสีกุมารเทวโรเตโยตังภควายโยโหตุปตัง นะมะสปทะอุปถายุวตาวิยาวนังภควาโตติ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
พ่อหน่องนะ
สวัสดีพ่อหน่อง
ครับ
คะ
นะครับผม
สวัสดีครับ
ครับ อืม ก็ สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะพ่อ สี่เก้าหนึ่ง สี่หนึ่งเก้านะพ่อเนาะ
ใช่สี่หนึ่งเก้า
ครับก็คือว่าไม่ไม่รู้ว่ามีท่านผู้ชมเนี่ยไปกลับหัวซื้อถูกบ้างหรือเปล่าเนาะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ ที่ว่าส่วนใหญ่ที่โทรมาหาพ่อเนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ยเขาว่าไม่ได้กลับหัวอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ไม่ได้กลับหัว
อืม ครับ โอ้ยเสียดายนะพ่อเนาะ ครับผมก็เราก็มั่นใจว่าคิดว่ามันจะมาเก้าหนึ่งตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
ใช่
ยกตัวอย่างเลขทูปก็หกศูนย์อย่างเงี้ยไปออกหกหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
หกศูนย์ใช่หกหนึ่ง
ครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสียดายนะครับท่านผู้ชม ไม่แน่ไม่แน่ว่าอาจจะมีท่านผู้ชมเนี่ยที่ว่ามีบุญสัมพันธ์กันกับปู่หรือว่าบุญเนี่ยถึงกันอาจจะไปกลับหัวถูกก็ได้นะพ่อเนาะ อันนี้เรา
ใช่
ค่ะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่
แต่ว่าคุณคุณพ่อนี่ฝันดีมากเลยนะคะที่ว่าได้สี่หนึ่งหนึ่งเก้ามาคุณคุณพ่อฝันว่าอะไรนะคะพ่อ
อืม
ฝันว่า
อันเห็นครับครับ
ควายน่ะจะวิ่งมาหาตัวหนึ่งอ่ะตอนแรกไปจับมันก็ให้จับ แต่ทีหลังพอจะจับแล้วมันถอยหลัง
ครับ
พอถอยแล้วมันก็วิ่งเลยเราก็เลยวิ่งตามไปมันก็วิ่งไม่หยุดพอวิ่งวิ่งไปไปเจอคล้ายๆกับบ่อน้ำกลมๆอ่ะนะ
อืม ครับ
มันก็ไปยืนอยู่ตรงนั้น ที่เราก็เลยแบบยืนดูอะไรก็เลยไปก้มมองดูมันเห็นเป็นแสงสว่างขึ้นออกมาจากบ่อนะที่มีหลายสีด้วย
ครับ ครับพ่อ
แสงนั้น ทีนี้พอแสงหายมันก็เลยเห็นเป็นไอ้ก้อนเหมือนควนขาวๆสามก้อนนะนะ
อ๋อ ครับ
มันก็หมุนวนอยู่อย่างนั้นแหละแต่พอมองมองดูไปอีกทีมันก็จากควนขาวๆก้อนแรกก็เห็นเป็นเลขเลยแหละเห็นเป็นเลขสี่
ครับพ่อ ครับ
พอก้อนที่สองก็เห็นเป็นเลขหนึ่ง
ครับ
พอก้อนที่สามก็เห็นเป็นเลขเก้าที่ลอยขึ้นมานั่นนะ
อ๋อครับ
ค่ะ
นั่นนะที่ฝันน่ะ
ครับ
ฝันดีมากนะคะ
นั่นนะ ใช่ที่ว่าสี่หนึ่งเก้านะ
อืม ครับ แสดงว่า
อันนี้ให้เห็นเป็นตัวเลข
ครับ
อันนี้เป็นฝันตั้งแต่ต่องวดทับงวดเลยใช่ไหมคะ
ทับงวดเลย
ครับ
ฝันเหมือนกันอย่างเมื่อคืนเนี่ยก็ทับงวดอีกได้นิมิตอีก
อืม ค่ะ
แบบนี้แหละ
อ๋อ ครับ แสดงว่าพ่อเนี่ยนิมิตฝันทับงวดเนี่ยแม่นมากเลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ถ้าทับงวดถ้าดูอย่างนี้แล้ว มีโอกาสเข้าเยอะเพราะว่า
อืม ครับ
ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่
อ๋อครับ
พอสังเกตดู
ครับ อืม สมมุติว่างวดเมื่อกี้ถ้าออก หนึ่งเก้า หรือว่าออก เก้าหนึ่ง หรือว่าออก หกศูนย์ เก้าศูนย์ มาเนี่ย โอ้โฮ ถูกกันเยอะเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ถูกกันเยอะ
ครับ
ก็เล่นกันเยอะ
แต่อันนี้ ครับ แต่อันนี้ก็ยังถือว่าถูกนะพ่อเนาะ
ก็ มันอยู่ที่ก็เรียกว่าอยู่ที่บุญเนาะอย่างนี้
ครับพ่อ
ใช่
ค่ะ
งวดเมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่ามีท่านผู้ชมซื้อถูกหรือเปล่า งวดก่อนก็ทั้ง สามแปด ทั้ง สองหนึ่ง นะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ ก็ถูกนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็ถูกอีกแล้ว เหมือนปู่นี่ท่านจะเริ่มกลับมาแล้วใช่ไหมพ่อ แต่กำลังท่านยังมาไม่เต็มที่หรือเปล่าครับ
ใช่ เพราะมันถ้าจะบอกว่ากำลังของท่านน่ะมันอยู่ ก็เรียกว่ายังไงมันอยู่ในช่วงเวลามากกว่า
ครับ
อยู่ในช่วงเวลาถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนว่าช่วงช่วงเวลาของร่างด้วยแหละ
ครับ
คือให้มันพ้นเขาเรียกว่าให้มันพ้นอีก อีกสิบกว่าวันเนี่ยเขาเรียกให้มันพ้นวันเกิดอ่ะที่ดวงมันจะดีอย่างเงี้ยนะ
ครับ อ๋อครับ
นั่นแหละมันยังก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
ค่ะ
อ๋อครับ
ที่พอมันจะครบรอบพอครบรอบ วันเกิดไปแล้วเนี่ย
ครับ
ดวงมันจะเข้ามาลั
ครับ
กษณะจะเป็นแบบนี้แหละ
เหมือนท่านอยากจะบัง ๆ ไว้นะพ่อเนาะ
ใช่
ก็บอกอยู่แต่ว่าก็บอกบัง ๆ บอกเป็นเงื่อนเป็นงำ
ใช่
ทีนี้ที่คุณพ่อนิมิตฝันเมื่อคืนเนี่ยเป็นปริศนาเหมือนเดิมใช่ไหมพ่อ
เป็นปริศนาแต่ตีง่าย ปริศนานี่ตีง่าย
อืมครับ
แต่ตี ถ้าถ้าถ้าตีคือตีเอาตามตัวเลยนะ
ครับ
ตามตัวที่เป็นตัวปริศนานั่นน่ะ
ครับ
มันก็ตีไม่ยากตีง่ายมากเลยแล้วก็ชัดมากด้วย
ครับ
แล้วก็คิดว่าใช่อีกแหละถ้าปริศนาแบบนี้นิมิตแบบนี้
ครับ อ๋อ ครับ อืม คล้าย ๆ กับนิมิตฝันในงวดก่อนเลยใช่ไหมพ่อ
ก็เป็นฝันแต่ไม่เหมือนแต่ไม่ใช่เป็นตัวเลขอันนี้เป็นให้ตีเอา
อ๋อ ครับ
นั่นแหละ
ฝันคืนวันที่หนึ่งใช่เลยใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ฝันเมื่อคืนนี่แหละใช่
อ๋อ ครับ อ๋อ ถ้าเกิดคุณพ่อฝันอย่างงี้นี่มันมักจะแม่นใช่ไหมครับพ่อ
ใช่แม่นแม่นเลยแหละ
อ๋อ ครับ
ถ้าฝันทับงวดคืนออกแล้วตอนคืนนั้นได้ฝันนั่นก็แม่นเลย
ครับ ครับ อืม ในความฝันนี่คุณพ่อฝันในลักษณะไหนครับ
ฝัน มันมี มีฝันการฝันเนี่ย ตอนแรกก็ มันมีคนแหละแต่เราก็ไม่รู้จักนะถ้าพูดง่ายๆว่าคนที่ก็
ครับ
คนเดินมา ก็เดินมาหลายคนแต่มีคนหนึ่งบอกว่าว้า ทำไมอยากเขาพูดว่าเขาอยากกินปอมอ่ะนะ
อยากกินปอม
ใช่
กะปอมใช่ไหมคะ
ทำไงอืมใช่กับปอมนั่นแหละ
กิ้งก่า
นั่นแหละกิ้งก่าหรือปอมนั่นแหละนี่เขาว่าเออทำไงเนาะจะหาได้กินเนาะ ก็เลยมีอีกคนหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวจะไปหามาให้อะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ที่เขาก็ แบบยังไงล่ะเขาบอกเขาคนนั้นเสนอมาว่าจะหาให้คนนี้อยากกินก็เสนอ เขาก็มาชวนเราไปหากับเขา
ครับ
ไปหาไอ้ปอมมันอ่ะ ที่เขาไปก็เห็นจริงๆเราก็ว่าโอ้โหทำไมมันอยู่สูงขนาดนี้แล้วจะเอามันได้หรือไอ้ปอมนะเราก็ว่าอย่างนี้เนาะ เขาก็บอกได้เดี๋ยวไปดูนะว่า จะยิงให้ดูแล้วก็ยิงแล้วแม่นด้วยแล้วก็ต้องตกด้วยก็ว่าอย่างนั้น
อ๋
อืมค่ะ
เออเขายิงอ่ะ
อครับ เอาหนังติ๊กนะพ่อ
ใช่ยิงเม็ดเดียวอ่ะ
อ้อ ครับ
ป๊ะ ร่วงลงมากับดิน
อืมค่ะ
ตายแดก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 เลยอ่ะปอมอ่ะ
ชักเลยใช่ไหมพ่ออืม
น่ะก็ยิงครั้งเดียวก็ถูกเลยแล้วก็ตกมาตายเลย
ครับ
อืมค่ะ
เนี่ยปอมตัวเดียว
ผู้ชายหรือผู้หญิงครับพ่อยิงผู้ชายยิง
ผู้ชาย ใช่ยิงนะ เราก็ว่าโหทำไมยิงแม่นขนาดนี้แต่มันสูงขนาดนี้แล้วมันก็ยิงถูกแล้วถูกตกมาก็ตายเลย อืมปอมนี่ตายแน่นอนเลยแหละไม่ไปไหนแล้วก็ตายด้วย
อ๋อครับ ตายจริง ๆ เลย
ตายเลยเนี่ยเนี่ยเป็นปริศนาที่ที่ถ้าจะตีก็คงตีไม่ยากหรอก
ครับ อืม ถ้าฝันทับงวดนี่คุณพ่อจะฝันแม่นนะครับท่านผู้ชม
ใช่ แม่นมากแม่นเลยแหละ
อืม ครับ
ทีนี้ก็เลย มันมาแปลกอยู่ตรงที่ว่า พอนิมิตเสร็จ ตื่นขึ้นมา เหมือนจิต จิตจิตบอกเลยถ้าอยากรู้ ให้ไปกดโทรศัพท์ดูว่าตอนนี้มันกี่ทุ่มกี่ยาม
ครับ
พอไปกดปั๊บเอ้าทำไมมันตรงกับเลขนิมิตที่เราฝันเนาะเหมือนเจาะจงให้รู้เลยนะ
อ๋อ อ๋อ ครับ เหมือนไม่ต้องตีเลยใช่ไหมพ่อ?
ใช่เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์แปดนาที
อ๋อ เที่ยงคืนแปด
อืมค่ะ
วินาที
ใช่ศูนย์แปดนึกว่า
ปอม ปอมก็ แปด
ใช่ตายก็ศูนย์
ตายก็ ศูนย์
ใช่เนี่ยมันแปลกไหม
อ๋อ
แปลกมากเลยแหละ
ครับพ่อ
นึกว่าเหมือนเหมือนเหมือนแบบไม่ต้องให้เราตีเนี่ย
ค่ะ
บอกให้ไปกดดูว่ากี่ทุ่มกี่ยามอย่างนี้แล้วนะ
ครับ ครับ
เราก็ไปกดโทรศัพท์ดูเอ้า ศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์แปด หกทุ่มแปดนาที
อืมครับ ครับ
โอ้เลยก็เหมือนว่าเอ้า ทำไมถึงต้องแบบว่าบอกแบบนี้เนาะเราก็ว่านิมิตเราก็ถ้าว่าตื่นขึ้นมาเราจำได้หมดเนี่ยเราก็จะตีไอ้ศูนย์แปดนี่แหละแปดศูนย์ศูนย์แปดตัวเดียวกันนี่แหละ
อืม ครับพ่อ
แต่แต่ถ้าจะตีนะเราตีแบบนี้ตีสามตัวอย่างตีว่าปอมตัวเดียวเราก็ตีเลขหนึ่งเนาะ
ครับ
ตายก็ศูนย์ปอมก็แปดแล้วว่าหนึ่งศูนย์แปดอย่างนี้
อ๋อครับ
นี่คือตีตรงๆอย่างนี้แหละหางเดียวตัวเดียวแค่นี้แหละ
อืม ครับ
เนี่ย
หนึ่งศูนย์แปด หรือไม่ก็อาจจะเป็น ศูนย์แปดแปดศูนย์
ใช่
ครับ
พอเลข พอมันตายตายเลยก็ยิงครั้งเดียวตกมาตายเลย
ครับพ่อ หรือ
ปลอม เนี่ย
ครับหรือไม่ก็อีกในแง่หนึ่งคำว่า ตายของคุณพ่อนี่ก็คือว่าเลขตัวนี้อยู่แล้ว
ใช่
นะครับ
ไม่ไปไหนละแปดเนี่ยอยู่แน่นอนเลยไม่ไปไหนเลย <laughs> งวดนี้
เพราะว่ามีปลอมใช่ไหมพ่อ
ใช่ปลอม แล้วตายจริงๆแล้วไม่ไปไหนด้วยปลอมนี่
อื
ท่านิมิตขนาดนี้
มครับ ครับพ่อ ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีไหมครับพ่ออย่างงี้
ดี เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่านิมิตให้ตีเป็นปริศนา
ครับ
นั่นแหละ
แต่แต่สังเกตถ้าคุณพ่อฝันเห็นคนตายหรือว่ามีศพหรือมีอะไรเนี่ยจะมีศูนย์ตลอด
ใช่มีศูนย์
แต่งวดงวดที่ผ่านมาคุณพ่อไม่ได้ฝันเกี่ยวกับคนเสียชีวิตเลยใช่ไหมครับ
ไม่
ก็ไม่มีศูนย์นะพ่อเนาะ
ไม่มีศูนย์
อืมแต่ว่าเรามาจุดธูปได้เก้าศูนย์มันบิดไปแต้มหนึ่งหกศูนย์เนาะ
ใช่ นี่แหละ
มันออกหกหนึ่งนะครับ
นี่แหละปริศนาง่ายๆเลยแหละ
อืมครับ
มันง่ายง่ายแต่เรามาตกใจตอนที่ว่า เหมือนบังคับ บอกน่ะเอากดดูเวลาที่ตอนตื่นขึ้นมามันเวลากี่โมงกี่ยามอย่างนี้นะไป
ครับ
คว้าโทรศัพท์มาก็เปิดปุ๊บ เวลาศูนย์ศูนย์จุดศูนย์แปดเอ้า
อืม
ทำไมมันตรงกับเลขที่นิมิตให้มาเนาะวะ
ครับ
นิมิตก็จะตีนี่แหละศูนย์แปดแปดศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์แปดอะไรแค่นี้แหละเพราะปลอมตัวเดียวเนี่ย
ครับพ่อ ครับ แล้วในความฝันเนี่ยใครใครเป็นคนอันนี้พ่อครับที่ว่าให้ไปดูเวลาอย่างเงี้ยพ่อ
ตื่นขึ้นมาแล้ว
ครับ
เราตื่นขึ้นมานี่เป็นตัวเป็นตนของเราแล้วตื่นแล้วพอตื่นมาแล้ว
ครับ
เหมือนเขาเรียกว่ากายเขาเรียกว่าจิตสัมผัสกายสัมผัสน่ะคือมาส่งมาที่จิตเลยให้
อืม เหมือนเราอยาก
เอออยากให้เรารู้น่ะ
ครับ
ต้องเปิดทันทีเลยบอกเลยจ
คิรับ
ตรับปั๊บเลยบอกให้เราให้เปิดโทรศัพท์ดูว่ามันกี่โมงกี่ยามแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
แบบกายสัมผัสเนี่ยกายสัมผัสอันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับปู่ย่านี่แหละให้เราพอเราสัมผัสได้กับท่านเนาะ
อืม ครับ
ท่านก็อยากให้เรารู้ที่เราก็เราไปกดดูพอกดปั๊บเอ้า
อืม มันตรงกันเลยนะพ่อเนาะ
มันตรงกับที่เลขนิมิตเลยเลขฝันเลย
ครับ
นั่นแหละเราก็เลยว่าเอ้า นี่แหละเขาเรียกว่าท่านให้อีกแล้วแหละนี่ถ้าให้อย่างนี้พอให้เป็นปริศนาก่อน
ครับ
แต่เวลามากดให้ดูไอ้โทรศัพท์เราก็ไม่รู้ว่ากี่ทุ่มกี่ยามเนาะไปกดเอ้า ศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปดหรือไม่ก็เป็นศูนย์แปดแปดศูนย์เนี่ยแหละเนาะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ
ถ้าเราตีตามตัวหมดทุกตัวมันก็มีแค่นี้เพราะมันไม่มีอะไรปลอมตัวเดียวเนาะมันก็หนึ่งเนาะ
ครับ ครับพ่อ
ตายมันก็ศูนย์ปลอมมันก็แปด
ครับ
มันแค่เท่านี้
ครับ
นี่แหละ
แต่ว่าปกตินี่เลขธูปของปู่ย่านี่จะไม่ค่อยพลาดนะพ่อเนาะ
ไม่พลาด
อืมมางวดนี้ทำไมมันถึงเคลื่อนนะพ่อเนาะ
ใช่ เนี่ย
เคลื่อนไปแต้มหนึ่งนะครับ
แต้มหนึ่ง ที่มันมันมันเขาเรียกว่ามัน อะไร เหมือนถ้าพูดง่ายๆการ ถ้าถ้าจะพูดดีว่าการกระทำการกระทำที่ว่าไม่ถูกอะเนาะที่ว่าแต้มหนึ่งอะการกระทำครั้งนี้นะมันก็ยังมีผิดอีก
อืม
คือมันถ้าพูดง่ายๆมันมีผิดที่มันยังไม่ครบมันขาดอยู่หนึ่งอย่างที่เราไม่ได้ทำมันก็จะได้มันก็เลยต้องต้องเป็นอย่างนี้
อืมครับ
เราก็ต้องจำนะเนาะ
ครับพ่อ
ตอนแรกอะเราว่าคงไม่เป็นไร
ครับ
รู้ไหมที่ว่ามันมันมันไม่ครบอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรวันนั้นไม่มีบายศรี
ครับ อ๋อครับ
บายสีไม่ได้ทำ
ครับ
นั่นแหละมีแต่ผลไม้
อ๋อครับอืม
พอเราไม่ได้ทำเราคิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกว่าบายศรีไม่ได้ทำพอไม่ได้ทำปั๊บนะ
ครับพ่อ ครับพ่อ
ก็ทำให้หลุดไปแต้มหนึ่งอย่างนี้หรือเปล่าเนาะเราก็เลยมานั่งคิดเออมันขาดอย่างจริงๆมันขาดอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
พอเราไม่ได้ทำบายศรีขึ้น
ครับ หรือไม่ว่าอาจจะมีเลขความฝันหนึ่งเก้าอยู่แล้วปู่เลยให้เป็นหกศูนย์อย่างนี้หรือเปล่า
ทุก อันนี้เราก็
มีหนึ่งเก้าหนึ่งหกอยู่แล้วนะพ่อเนาะ
ใช่
ถ้าปู่ให้มาจากศูนย์เป็นหนึ่งเป็นหกศูนย์เก้าศูนย์เอ้ยเป็นหกหนึ่งเก้าหนึ่งก็เป็นตัวเดิมที่คุณพ่อฝันเนาะ
ใช่
อืม
นั่นแหละ
ครับ แต่ว่าบังเอิญเราไม่ได้กลับหัวให้กับท่านผู้ชมเนาะ
มันก็ มันนิดเดียวเนี่ยมันยังมีอะไรยังติดติดขัดขัดอยู่นิดนิดหน่อยหน่อยๆอยู่แค่นี้แหละ
อืม ครับ แล้ว เอฟ ซี ท่านนั้นนี่จะมาจุดธูปแล้วก็ถูกหลายๆงวดเนี่ย เขาเขาได้เอาเลขคุณพ่อไปกลับหัวซื้อไหมพ่อ ที่เขามาจุดธูปตลอดแล้วเขาถูกตลอดนะครับ
อ๋อ เขา เขาจะซื้อ แต่พอเวลาจะซื้อปุ๊บก็บอกว่าโอ้ได้สามสิบบาทไม่ซื้อ เขาเรียกว่าอะไรไงอะไอ
อ๋อ
ครึ่ง
เออนั่นแหละ
ครับครึ่งครึ่ง เขาก็เลยไม่เอา
เขาก็เลยไม่เอาไม่งั้นเขาก็ถูก
อ๋อแสดงว่าเก้าหนึ่งมันเป็นเลขอั้นแต่หกหนึ่งไม่อั้นนะพ่อถ้าเกิดคนฉลาดโอ้ยเก้าหนึ่งมันอั้นเปลี่ยนไปซื้อหกหนึ่งดีกว่าถูกเต็มเต็มเลย
ใช่ เออ ใช่เขาก็เลยไม่ซื้อเลยทีนี้
อ๋อนะครับ
จุดแล้วแล้วก็ไม่ซื้อทีนี้ก็ ไลน์มาบอก
อืมแต่แต่ดวง เอฟ ซี บางท่านเนี่ยสมมติถ้ารู้ว่าเก้าหนึ่งมันอั้นปั๊บกลับหัวจากเลขเก้าอั้นมาเป็นหกหนึ่งแทนก็จะได้เต็มเต็มเลยนะพ่อ
ใช่
ครับก็นี้ก็สุดแล้วแต่บุญนะพ่อเนาะ
ใช่อันนี้แหละเกี่ยวกับบุญกุศลของเรานี่แหละ
ครับ อืมก็เลยแบบ แต่ก็ถือว่ายังถูกนะพ่อเนาะ สำหรับงวดก่อนนี่ปู่บันดาลให้ทั้งความฝันแล้วก็เลขธูปแต่งวดนี้ปู่ให้แต่ความฝันนะครับ
ใช่
อืม
ฝันแล้วก็ฝันไม่ยาวด้วยแล้วก็ฝันสั้นๆแต่ก็จับ คือจำได้จับใจความได้
ครับ
คือถ้าเป็นปริศนาเกี่ยวกับโชคลาภนี่เราจะเข้าใจคือเราจะรู้นะนิมิตเป็นอย่างนี้อ๋อรู้แล้ววันนี้คือท่านให้แต่ท่านไม่ให้เป็นตัวเราต้องมาตีเอา
ครับ
แค่นั้นแหละเข้าใจอยู่ว่าท่านให้ทานมาแบบอย่างนี้นิมิตเปิดให้เรารู้อย่างนี้
อ๋อครับ ครับ ครั่บ ครับ
พอเปิดปั๊บนี่รู้ทันทีเลย ไม่รู้แหละในความที่แบบว่าเราอย่างนี้ เราพูดได้เลยว่างวดนี้ยังไงก็มีแปด
อืม ครับพ่อ
จะหนีไปทางไหนก็หนีไม่พ้น
ครับพ่อ
บอกเลยแปดตัวนี้
ครับพ่อ
บอกเลยงวดนี้แหละ
ครับ พ่อฝันเห็น
แต่มันจะออกศูนย์แปดหรือหนึ่งแปดอะไรอย่างเงี้ยเคยดูแต่แปดไม่ไปไหนเลย
อืม ครับพ่อ
คือท่านเน้นให้ให้ให้รู้เลย
ครับ
ว่าแปดมีแน่นอนงวดนี้นั่นนะ
อืม ครับ
เพราะมันเป็นมันเป็นมันมีเป็นตัวตัวเดียวแปดตัวเดียวที่เน้นให้
ครับพ่อ ครับ
นั่นแหละ
อืม ก็คือหลังจากที่คุณพ่อเนี่ยฝันเห็นปอมตกมาตายปั๊บ ก็ไม่ ตื่นเลยใช่ไหมพ่อ?
ใช่ตัวเดียวเนาะตอนไปกับเขานะผู้ชายคนยิงเราก็เห็นอยู่สูงขนาดเขาบอกให้ดูเดี๋ยวจะยิงให้ดูเขายิงปั๊บเปาะร่วงลงมาเป๊ะตายเลย
อืมครับ อืม ครับ
นู่นเขาต้องว่าโอ้ทำไมยิงแม่นขนาดนี้ยิงตายเลยแปดตัวนี้ไม่ไปไหนเลยนั่นแหละเนี่ยเป็นปริศนาจะเป็นแบบนี้
ครับ อืม ครับพ่อ อืม ทีนี้ของงวดนี้นี่ เราจะยังจุดธูปขอปู่ไหมครับพ่อ?
จุดจุดงวดนี้ไอ้จุดธูปของงวดนี้คือธูปมันนั้นมันหมดละ
ครับ
ทีนี้มันก็จะเหลืออยู่ดอกเดียวมันละไอ้ธูปที่เป็นกล่องอะนะอ่ากล่องประมาณเนี้ยอ่าอยู่ในนั้นแหละจะเอาธูปดอกนั้นแหละมาจุดทีนี้
อ๋อ อ๋อ ๆ ที่พ่อได้มากับธูปที่จุดไหว้ปู่ใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ใช่ไหว้นั่นแหละ
อืมครับ
มีอยู่หนึ่งดอก
ครับ
คือสวดมานานแล้วอันนี้เป็นเดือนสองเดือนแล้วแหละถึงจะหมดเนี่ย
อ๋อ นี่ก็บูช บูชาไว้เหมือนกันใช่ไหมพ่อ?
ก็มันมีดอกเดียวนะที่แบบซื้อธูปมาน่ะนะเขาเรียกว่าซื้อไอ้ธูปเป็นกล่องอย่างนี้นะกล่องประมาณอย่างนี้อะแล้วก็มีไอ้ดอกธูปแถมมาอยู่ในนั้นหนึ่งดอกอะนะ
อ๋อ ซื้อธูป ครับ ธูป อืม
ธูป
ใช่
ครับ
ยาวเรานั่นนะพี่นิว
เออ ซื้อธูปยาวแต่มีธูป
ธูป จุด
ใช่ธูป
ธูปเลขแถมมาให้
ใช่นั่นแหละ
อืมครับ
ที่เราก็จะอธิษฐานนั่นแหละเพราะว่าสวดมาจะสองเดือนแล้วมั้งนี่เพิ่งหมดนี่ธูปกล่องนี้นั่นแหละที่ก็จะเอานั้นแหละมาจุดเสี่ยงกับปู่กับย่า
อ๋อครับ ครับ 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 ก็คือว่ายิ่งบูชาไว้นานแค่ไหน ยิ่งแม่นเท่านั้นใช่ไหมครับ?
ใช่ก็อยู่อย่างนั้นใช่ก็สวดจนหมด
ครับ ครับ
พอหมดแล้วก็จะได้จุดจุดแล้วก็เหมือนว่าเออท่านก็จะต้องให้โชคให้ลาภท่านก็จะต้องให้แหละเพราะเรา
ครับ ครับ
หมั่นภาวนาเนาะ
ครับ
เรื่องการสวดมนต์ไหว้พระนี่คือไม่ขาดเลยเนี่ย
อืมครับ
เช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันนะ
ครับพ่อ
นั่นนะ
อืม แล้วก็ อืม ฝากถึงท่านผู้ชมเนาะพ่อเนาะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนอยากได้นะครับผม แนวทางของคุณพ่อก็ดูในช่องก็ได้นะพ่อเนาะ
ใช่
นะครับ บางทีก็โทรมาถามคุณพ่อบ่อยๆ คุณพ่อก็ไม่ไหวนะครับผมเนาะ จะมานั่ง
ใช่ใช่
มันไม่ใช่คนเดียวนะพ่อ มันเยอะเนาะวันหนึ่ง
ใช่เยอะ
หลาย หลายสายมาก
นั่นแหละทีนี้ก็เลยเนาะว่าเอ้าทำไมเขาก็บอกว่าไม่เห็นไม่เห็นเราก็ไม่รู้เนาะอย่างนี้เนาะ
ครับ
อันที่จริงมันก็น่าจะเห็นเนาะจังหวะเนาะ
ครับ คุณพ่อจะได้มีเวลาส่วนตัวในการทำภารกิจอย่างอื่นเนาะพ่อเนาะ
ใช่
บางทีก็ทำสวน ทำอะไรนู่นนี่นั่นเนาะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวก็กิ้งเดี๋ยวก็กิ้งเลย
ครับ นะครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนนี่ได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อในงวดที่ผ่านมาอยากจะถวายนมอยากจะถวายผลไม้ให้กับน้องกุมารทั้งสามนะครับผมก็ติดต่อทางเบอร์โทรคุณพ่อได้เลยนะครับน้องกุมารก็อยากได้อะไรไหมพ่อ
กุมารก็อยากได้แป้งนั่นแหละที่ว่านะ
อืมอยากได้แป้งเนาะ
อืมแป้งทา
ครับ
กุมารแต่ก็ยังมามาแปลกอยู่นะเนี่ยมาแปลกตรงที่ว่าเอ้า กุมาร เขาจะให้แต่ทำไมเขาไม่ให้เนาะว่าอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เห็นพ่อแกเล่าให้ฟังแกมานั่งนั่งตรงนี้แหละนิมิตอีกคืออย่างตอนนั้นแหละกุมารนั่งเรียงกันเลยสาม
ครับ ครับ
สามองค์กุมารน้อยๆสามองค์ แต่กุมารนั่งอยู่อย่างนี้แกบอกนั่งอย่างนี้
ครับ
แต่มีคนหนึ่งที่เดินมาคือเดินจากอย่างเงี้ยเดินเข้ามา แกก็บอกพอเดินเข้ามาก็บอกว่าเห็นกุมารน่ะเห็นอยู่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วแหละแต่ผู้ชายนั้นเดินเข้ามาเดินเข้ามาแล้วก็มาบอก มาบอกว่าไม่ต้องไปดูดอกตรงนั้นเดี๋ยวจะบอกให้เองว่าอย่างนี้นะ
ผู้ชายคนอื่น
ผู้ชายทีนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าที่ผู้ชายน่ะมันใช่ปู่ใช่ย่าหรือเปล่าเราก็ไม่ไม่ไม่รู้เนาะใช่ปู่หรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม ครับ
พอมาบอกแล้วที่มาบอกเนี่ยที่โทรให้ฟังน่ะนะ
ครับพ่อ
อ่ามันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ออกเลยว่าอ้าว สิ่งเหล่านี้มันเขาเรียกว่ายังไงเขาเรียกเฝงมาหรือเปล่า
แสดงว่าไม่ใช่
หลอกเราหรือเปล่าไม่ใช่ปู่เอออย่างนี้อ่ะใช่
ไม่ใช่กุมารอ๋อ ไม่ใช่ปู่ไม่ใช่กุมาร
ใช่กุมารได้เห็น แกก็ในนิมิตแกบอกนั่งเรื่องนี้แหละนั่งสามองค์ แต่กุมารก็ยังไม่ได้บอกแต่มีผู้ชายเดินเข้ามาแล้วก็บอกเลย
อืมครับ ครับ
นั่นเลย
แสดงว่า
นี่แหละ
ไม่แน่อาจจะแบบมีคนแฝงมาเป็นปู่ก็ได้เนาะ
ใช่ นั่นแหละกุมารเขาก็นั่งสาม
ครับ
องค์ของเขา
แสดงว่างวดเมื่อกี้กุมารไม่ได้บอกเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืมครับ อ่ะยังไงก็ ไม่แน่กุมารอาจจะตามไปบอกท่านผู้ชมที่ซื้อแป้งซื้ออะไรมาถวายกุมารก็ได้เนาะเปก็ได้แล้วนะครับผมผลหมอกผลไม้นมเมื่อกี้คุณพ่อก็ซื้อมาถวายให้กับน้องกุมารแล้วได้กินนมแล้วเนาะนะครับแต่ว่าน้องกุมารอยากได้แป้งนะครับท่านผู้ชม
ใช่ มา ใช่อยากได้แป้งทาหน้า
ครับ ก็ถ้าอยากได้ของเยอะกว่านั้นก็ภาวนาให้น้องกุมารให้ให้มันตรงๆเนาะพ่อเนาะงวดนี้
เออ แล้วแล้วแล้วถ้าจะพูดอีกทีถ้าทำไมกุมารเขาอยากไปเรียนเนาะ
ครับ
เขาอยากไปเรียนหนังสือ
ครับ
เขามาเข้านิมิต ทีนี้ก็ถะแล้วเขาบอกว่า ให้ให้ส่งไปหน่อยอยากเรียนอยากเรียนที่เราก็เลยว่ากูจะส่งไปได้ยังไงนั่นน่ะก็ปั่นเขาเรียกว่าปั่นรถจักรยานรถจักรยานก็คันเล็กนิดเดียวเนาะแล้วเราจะไปปั่นยังไงก็
อืม
ตื้ออยู่นั่นแหละให้ส่งไปเรียนส่งไปเรียนอยากไปเรียนหนังสือกุมาร <laughs> เราก็ว่าโอ้จะจะพาไปยังไงรถจักรยานก็คันเล็กนิดเดียวว่าจะปั่นยังไงได้เนาะว่าเราก็ว่าอย่างนี้
ครับ อืมครับ
ที่เลยมีคนหนึ่งที่พอเล่าแบบนี้เขาบอกโอ้ไม่ใช่ที่กุมารเขาอยากได้ ชุดนักเรียนเนอะอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นเขาพูดเออเอออยากไปเรียนก็ไม่ใช่
อ๋ออยากไปเรียน
<laughs> อยากได้ชุดนักเรียนเนอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
เออเห็นมีคนหนึ่งเขาพูดมา
ครับเนาะ ขอให้กุมารให้ให้มันตรงๆสามตัวสักงวดนะพ่อเนาะ
อืม ใช่ นั่นนะ
ครับอย่างนี้ต้องบนบานไหมพ่อบนกับน้องกุมารไหมครับ
ยังไม่ยังไม่เคยนะคำว่าบนบานไม่เคยบนเลย
คุณพ่อไม่เคยบนเลยใช่ไหมครับ
ไม่เลยยังไม่เคยเลยเกี่ยวกับบนบานศาลกล่าวนี่นะ
อ๋อ ครับ
นั่นนะ
ก็เราก็ตั้งใจขอถ้าเพื่อนให้เราก็จะถวายให้เพื่อนอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ ใช่ที่จะบอกว่าบนอย่างง้นบนอย่างนี้ไม่เคยเลย
อืมครับ
มีแค่ขอ
ครับ เนาะโอเคเนาะยังไงเดี๋ยวถ้าคุณพ่อฝันดียังไงก็อาจจะได้มาตามอีกนะพ่อเนาะ
ใช่
ชุดนี้คุณพ่อฝันคืนทับงวดเลยนะครับท่านผู้ชมหายากนะครับที่ว่าจะฝันเลยอย่างนี้น่ะ
ใช่ ใช่
แล้วคุณพ่อฝันทับงวดเนี่ยคุณพ่อจะฝันแม่นด้วยนะครับท่านผู้ชม
แม่น
อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อหนองมากๆนะครับผมขอบคุณคร
ครั
บั
บครับครับครับ
ขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของพ่อหน่องนะครับผมเป็นความฝันของคุณพ่อนะครับฝันคืนทับงวดเลยนะครับ งวดก่อนที่คุณพ่อฝันได้หนึ่งเก้าหนึ่งหกเนี่ยก็ฝันคืนทับงวดเหมือนกันนะครับงวดนี้ก็ฝันว่านะครับไม่แน่อาจจะมีศูนย์นะครับท่านผู้ชมฝันคืนทับงวดนะครับ หนึ่งศูนย์แปดนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ก็อาจจะเป็นศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางของคุณพ่อด้วยนะครับเดี๋ยว งวดนี้อาจจะได้จุดธูปขอปู่เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยได้นำเอา เลขธูปเนี่ยไปเสี่ยงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับโอเคชุดต่องวดนะครับหนึ่งศูนย์แปดตัวเดียวเลยนะครับ นะครับผมก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ